หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐาน วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ แต่ต้องผ่านบ้านบ่อชะเนง ออกไปตามทุ่งนานะครับ ลัดเลาะไปตามป่านะครับ แล้วค่อยไปโผล่โน่นนะครับ บ้านโพนแพงนะครับ เด้อ ระยะทางเดินไปนี่ 3 กิโลเมตรนะครับ ไกลพอสมควรนะ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อันนี้เป็นทางลัดนะครับ แต่ว่าทางลัดกับทางไม่ลัดนี่ก็ประมาณเท่าๆ กันนะครับ ยาวกว่ากันไม่กี่เมตรนะครับนี่ เด้อ บ้านบ่อชะเนงนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่จะมีสายบิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายที่กำลังเดินอยู่นี่เป็นสายไกลนะครับ อยากจะเรียกว่าสายมาราธอนนะครับ เพราะต้องเดินเร็วแล้วก็เดินไกลนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ เดินไปเฉยๆ นี่นะครับ ยังไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับ โน้นนะครับ ไปสุดบ้านโพนแพงนะครับ โยมก็เห็นพระมาแล้วค่อยจะออกจากบ้านนะครับ มารอใส่บาตรนะครับ พระก็ออกบิณฑบาตนะครับ ระยะเดินไปนี่ 3 กิโลเมตรนะครับ เดินกลับมาอีก 3 กิโลเมตรนะครับ รวมเป็น 6 กิโลเมตรกว่าๆ นะครับ เด้อ นะครับ อาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ผ่านหมู่บ้านบ้านบ่อชะเนง ผ่านทุ่งนาบ้านบ่อชะเนง แล้วค่อยเข้าสู่ทุ่งนาบ้านแสนสุข เอ้า บ้านโพนแพงนะครับ โผล่ไปที่บ้านโพนแพงแล้วค่อยออกรับบิณฑบาตนะครับ นี่เป็นทางลัดนะครับ ส่วนทางตรงอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ไม่ลัดเหมือนกันนะครับ ไปตามถนนใหญ่นะครับ วันนี้พระอาจารย์ท่านพาลัดเลาะมานะครับ จนจะจำทางไม่ได้นะครับเนี่ย จนมาโผล่ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ ใกล้จะออกทุ่งนาแล้วนะครับเนี่ย ข้ามหมู่บ้านแล้วก็ออกทุ่งนานะครับ ออกไปตามทุ่งนา จะได้ชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ ไม่รู้ว่าญาติโยมเกี่ยวข้าวไปถึงไหนแล้วนะครับ ไม่ได้มานานนะครับ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นำโดยพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐาน วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหา บิณฑบาตสายไกลนะครับ สายบ้านโพนแพงนะครับ เป็นทางลัดนะครับนี่ วันนี้ลัดมาตามป่าตามหมู่บ้านนะครับ ผ่านบ้านบ่อชะเนงและจะมุ่งตรงไป บ้านโพนแพงนะครับ นี่ โอ้ ข้าวเหลืองอร่ามเลยนะครับนี่ ข้าวตามทุ่งตามนานี่เหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ว่าพอเกี่ยวแล้วนะครับนี่ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ลัดเลาะมานะครับ เพื่อไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นสายไกลนะครับ อยากจะเรียกว่าสายมาราธอนนะครับ เพราะว่าเดินมานะครับ กว่าจะถึงที่ออกรับบิณฑบาตนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ เด้อ 3 กิโลเมตรนี่ไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับ เดินลัดเลาะออกไปตามทุ่งตามนา ตามป่าตามดงนะครับ แล้วค่อยไปโผล่เอาโน่นนะครับ ตรงท้ายบ้านบ้านโพนแพงนะครับ เด้อ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูนะครับ นี่เป็นกิโลที่ 2 แล้วนะครับนี่นะครับ เข้าสู่กิโลที่ 2 นะครับ เด้อ โอ้ บรรยากาศทุ่งนานะครับ บางที่ก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนี่ย แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ใช้รถเกี่ยวเกี่ยวนะครับ ข้าวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เกี่ยวแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ถนนยังเป็นถนนลูกรังนะครับนี่นะครับ เหมาะกับการนวดเท้านะครับ <laughs> นะครับ เท้าบางนะครับ เจอกับลูกหินลูกรังนี่เต็มที่เลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวของชาวบ้านนะครับเนี่ย โอ้ ข้าวงามนะ เป็นข้าวเจ้านะครับเนี่ย นาบ้านบ่อชะเนงนะครับ ตรงนี้ก็กำลังพอเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย ข้าวนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ มีทางที่เดินไปสองทางนะครับ อันนี้ทางลัดนะครับ ทางลัดทางเลาะนะครับ อ้อมแอ้มนะครับ ไปตามทุ่งตามนาชมป่าชมดงนะครับ อีกทางหนึ่งเป็นทางถนนใหญ่นะครับ แล้วแต่อัธยาศัยของผู้จะเดินนะครับ เดินไปเฉยๆ นะครับ ยังไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับเนี่ยนะครับ เป็นปกติแบบนี้นะครับ ยกเว้นในช่วงพรรษานะครับ ช่วงพรรษานี่สว่างแล้วค่อยออกบิณฑบาตนะครับ สว่างจริงๆ นะครับ แต่ว่าช่วงในหน้าแล้งนี่นะครับ ได้เวลาก็ออกมาเลยนะครับนี่ ตรงนี้เกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวนี่ อนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้เดินไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ เด้อ บรรยากาศขมุกขมัวนะครับ ญาติโยมเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับนี่ วันนี้พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ เดินบุกป่าฝ่าดงนะครับ ไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับนี่ เป็นทางลูกรังนะครับ เดินไปอย่างนี้นะครับนี่ 3 กิโลเมตรนะครับ 3 กิโลเมตรนิดๆ นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เอาให้ภาพอธิบายก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เกี่ยวแล้วนะครับนี่ โยมเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนี่ย แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ เด้อ ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ กว่าจะได้ข้าวมานะครับ เป็นเรื่องยากเหลือเกินนะครับ เพราะอะไรเกิดเป็นลูกชาวนามาก่อนนะครับ รู้นะครับ กว่าจะได้ข้าวมา โอ้ มันขั้นตอนมันยากนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นับตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ไปเก็บข้าวนะครับ ตรงไหนที่จะเป็นข้าวปลูกนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ เลือกนะครับ แปลงที่มันสวยๆ นะครับ แล้วก็ลงไปดูนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีข้าวแซมนะครับ แล้วก็เกี่ยวเอาเฉพาะรวงที่มันเป็นรวงแท้นะครับ ไม่มีข้าวพันธุ์อื่นแซมนะครับ เลือกเกี่ยวเอาแล้วก็มามัดนะครับ ตากแล้วก็มัดนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ตากให้แห้งแล้วก็มัดเก็บไว้ก่อนนะครับ ได้เวลาเหมาะๆ ควรๆ ค่อยไปนะ ที่บ้านเรียกว่าฟาดนะครับ ฟาดข้าวปลูกนะครับ แล้วก็เก็บใส่กระสอบไว้นะครับ ห้าหกกระสอบนะครับ เมื่อก่อนนะครับนี่ มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นนาดำนะครับ ก็เลยใช้พันธุ์ข้าวปลูก เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกไม่มากนะครับ แต่พอสมัยนี้เป็นนาหว่านนะครับนี่ ต้องใช้มากกว่าเดิมนะครับ เลือกนะครับ เกี่ยวมาแล้วก็มาเลือกอีกนะครับ ก่อนที่จะเก็บนะครับนี่ เอาไม้นะครับ ขูดดูข้าวนะครับ ถ้ามันมีเมล็ดใสๆ นะครับ เมล็ดใสๆ นี่ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเมล็ดขุ่นๆ นิดนึงนะครับ อันนี้พูดตามที่เคยทำมานะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับนี่ สมัยโน้นนะครับ ย้อนไปเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนะครับ เมล็ดขุ่นๆ นี่ข้าวเหนียวจะใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นเม็ดใสๆ อันจะเป็นข้าวเจ้านะครับ ไม่เหมาะแก่การหุงนะครับ ไม่เหมาะแก่การนึ่งนะครับ เหมาะแก่การหุงนะครับ คัดเอาเมล็ดที่สวย รวงที่สวยนะครับ มาเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้าไม่คัดเมล็ดพันธุ์นะครับ เวลาดำนา นาดำนะครับ เมื่อก่อนข้าวออกมาก็จะมีแต่ข้าวแกมนะครับ ก็จะมีแต่ข้าวอย่างอื่นมาแซมนะครับ บางครั้งก็เป็นเม็ดสั้นๆ นะครับ เม็ดสั้นๆ ที่บ้านเรียกข้าวหมาแงงนะครับ โอ้ ตรงนี้นะ ราบเรียบเหลือเกินนะครับนี่ ไม่รู้ใครมาแปลงขนไว้นะครับ นี่ราบเรียบสนิทเลยนะครับ แบบนี้เวลาเกี่ยวจะปวดหลังมากนะครับเนี่ย <laughs> มันเคยนะครับ ก็เลยรู้นะครับนี่ ยิ่งตรงนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับนี่ บางทีมันจะหันหน้าสู้เรานะครับ ไม่รู้จะเอาเกี่ยวลงตรงไหนนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยมันขำนะครับนี่ ยิ่งปล่อยไว้นานๆ นะครับ รวงข้าวมันจะหักนะครับ ยิ่งเกี่ยวยากนะครับ <laughs> ถ้าภาษาบ้านเราหารวงไม่เจอเลยนะครับ เด้อ ความทุกข์ของชาวนานะครับ ประสบการณ์มา 22 ปีนะครับ <laughs> โอ้ นะครับ คำโบราณท่านกล่าวไว้นะครับ ทางสวรรค์เป็นทางรกนะครับ แต่ทางนรกเป็นทางสบายนะครับนี่ มันคงจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเดินไปบิณฑบาตนี่เต็มที่เลยนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ บ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใกล้แล้วนะครับนี่ จุดหมายปลายทางตรงป่าข้างหน้านู้นนะครับ เนินข้างหน้านู้นนะครับ บ้านโพนแพงนะครับ สายบิณฑบาตบ้านโพนแพงนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินลัดเลาะนะครับ ตามป่าตามดงมาถึงทุ่งนานะครับ มุ่งหน้าไปสู่บ้านโพนแพงนะครับ เพื่อบิณฑบาตนะครับนี่ 3 กิโลเมตรนะครับ เดินไปเฉยๆ ยังไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับนี่ ผ่านตามทุ่งตามนานี่นะครับ ข้าวงามเลยนะครับนี่ เด้อ นะครับ ไปแบบนี้นะครับนี่ โน่นไปถึงบ้านโพนแพง ท้ายหมู่บ้านโน่นนะครับ โยมเห็นพระมานะครับ ค่อยจะออกมาใส่บาตรให้นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับนี่ บิณฑบาตสายไกลของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ นะครับ อีกไม่นานแล้วก็จะถึงบ้านโพนแพงนะครับนี่ โน่นนะครับ ตรงพระอาทิตย์ขึ้นโน่นนะครับนี่ สายบิณฑบาตสายไกลของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ อันสีเข้มๆ นี่แม่นข้าวหยังฮือครับ ฮือนี่ฮือ แม่นข้าวก่ำบ่นอนี่ฮือ หือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่บ่ นะครับ เป็นลูกชาวนาก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าใช่ว่าจะรู้ทุกอย่างนะครับนี่ นะครับ ข้าวของนะครับ ชาวบ้านโพนแพงนะครับนี่ ข้าวงามเลยนะครับนี่ เด้อ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินทางไปรับบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับนี่ โอ้ ถ้าเป็นสมัยฆราวาสเมื่อก่อนนี่ ปลามันจะลงหลุมนะครับ ข้าวแบบนี้นะครับ นี่ตรงไหนที่น้ำมันเริ่มจะหมดไปนะครับ ไปขุดหลุมไว้นะครับ ดักปลานะครับนี่ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่รู้จะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่านาเปลี่ยนไปนะครับนี่ เด้อ เป็นทางทรหดพอสมควรนะครับ เส้นทางเดินไปบิณฑบาตนะครับ สายบ้านโพนแพง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหา เดินไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์ท่านนะครับนี่ เด้อ ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ข้าวนี่นะครับนี่ ข้าวงามเลยนะครับ นี่ยิ่งงามนะครับนี่ เกี่ยวข้าวหรือเอาปลาขอนเนาะนี่เนาะ เอาปลาขอน โอ้ งามคักเนาะข้าวเนาะ อื่นรถเกี่ยวสิมาติ นาเอกนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ ข้าวนี่นะครับนี่ เออ กว่าจะได้งามขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ บางที่บางแห่งมีแต่หญ้านะครับ หว่านข้าวแต่ได้หญ้านะครับ โอ้ นะครับ ความสุขของชาวนานะครับ ก็ตอนได้ข้าวเยอะๆ ราคาดีๆ นะครับนี่ ตรงนี้จะมีหญ้านิดนึงนะครับ เหลืออีกประมาณ 200 เมตรนะครับ ค่อยจะถึงบ้านโพนแพงนะครับนี่ ขึ้นสู่ถนนคอนกรีตแล้วนะครับเนี่ย ใส่ได้อยู่เด้อ ข้าวเพิ่นนี่ถือว่าไคเติบเด้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เกี่ยวไปแล้วนะครับเนี่ย ข้าวงามนะครับ โยมพ่อพาไปชมทุ่งนานะครับ แต่ว่ามันยังไม่แก่ขนาดนี้นะครับ ก็งามนะครับ ปีนี้ถือว่างาม ข้าวงามเป็นพิเศษนะครับ ตรงที่น้ำท่วมนะครับ ปกติที่ลุ่มๆ จะน้ำท่วม แต่ปีนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ได้ข้าวทุกที่นะครับ ข้าวงามอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าของนานี่สุขภาพไม่ดีนะครับ ปวดตามตนตามตัวตามข้อตามกระดูกนะครับ พอไปหาหมอ หมอบอกว่ากระดูกพรุนนะครับ กระดูกพรุนนะครับ อายุมากขึ้นนะครับ เขาก็เลยให้หยุดทำงานนะครับ ไม่ให้ทำงานหนักนะครับ ไม่ใช่หยุดทำงานนะครับ ให้ทำงานน้อยๆ นะครับ <laughs> เป็นคนขยันนะครับ แต่ว่าด้วยกาลเวลานะครับ ผ่านไป 71 ปีนะครับ มวลสร้างโครงกระดูกต่างๆ นะครับ มันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ มวลกระดูกนะครับ เด้อ กว่าจะเลี้ยงลูกเต้าโตขึ้นมานะครับ ใช้เวลานานนะครับ บั่นทอนสุขภาพนะครับ ด้วยอายุด้วยกาลเวลาด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะครับ พออายุ 70 มานี่มีแต่ตัวที่ปวดนะครับ ขาก็ปวดนะ แข้งก็ปวดนะครับ สมัยเมื่อก่อนละสบายนะครับ พละกำลังเรี่ยวแรงก็ลดลงตามอีกนะครับ เด้อ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นี่นะครับนี่ ไม่รู้ใครมาจัดเรียงไว้นะครับ ข้าวนี่นะครับนี่ โอ้ย คันแม่นสมัยแต่คราวแต่กี้นี่ ล้มหน้าล้มหลังแบบนี้เกี่ยวยากคักเด้นี่นะครับ สมัยก่อนนะครับ ใช้มือเกี่ยวนะครับ แต่ตอนนี้เป็นรถเกี่ยวหมดแล้วนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย มองเห็นนะครับ บ้านโพนแพงอยู่ด้านหน้านี่นะครับเนี่ย เด้อ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ บ้านโพนแพง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ประมาณ 70 กว่าหลังคาเรือนนะครับ เด้อ โอ้ ข้าวพันธุ์ใดเนาะนี่เนาะ นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่บ่นี่นะครับ รวงดำๆ นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรียกข้าวก่ำ มันจะดำทั้งต้นนะครับ ไม่ใช่ดำเฉพาะรวงนะครับ หือ ดำสมัยโบราณว่ามันดำทั้ง <laughs> นะครับ ไม่ใช่ดำเฉพาะข้าวอย่างเดียวนะครับ คนที่ดำเจ้าของนาก็ดำด้วยนะครับ <laughs> นะครับ เวลาควายแม่ลูกอ่อนนะครับ ไปกินนี่ไม่ได้เลยนะครับ มันพิษนะครับ ข้าวชนิดนี้นี่อันตรายนะครับ แต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มาทำข้าวต้มขนมนะครับนี่ เดี๋ยวไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ ข้อมูลนะครับ <laughs> เท็จ 30 จริง 70 นะครับนี่ ปลูกข้าวโพดนะครับ นี่นะครับนี่ไปถึงท้ายหมู่บ้านนี่นะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นท้ายหมู่บ้านนะครับ จะไปรอความพร้อมของญาติของโยมนะครับ ตรงถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ เด้อ จากนั้นค่อยออกรับบิณฑบาตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ บ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หลังจากเดินบิณฑบาต เดินมารับบิณฑบาตนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ นี่ไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับ เดินมาเฉยๆนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็จะไปนั่งรอความพร้อมของญาติของโยมนะครับ โยมเห็นพระมาก็จะนะครับ มายืนรอใส่บาตรนะครับ จากนั้นพระก็จะเดินเรียงแถวนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ นี่ครูบาอาจารย์ <laughs> ทั้งสายนะครับ สายตรงและสายอ้อมนะครับ ก็มาพร้อมๆกันนะครับนี่ <laughs> นะครับ ไม่รู้ว่ามีทางลัดหรือไม่ลัดนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อทั้งสองสายนะครับนี่ เดินมารวมกันตรงนี้นะครับนี่ <laughs> จักสิว่าสายใดลัดบ่ลัดเนาะ เด้อนะ มาพร้อมกันแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดินมาถึงตรงนี้นะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์สมุทัย วิสารโท บ้านโพนแพงแห่งนี้นะครับนี่ ก็จะมารอความพร้อมของญาติของโยมนะครับ ญาติโยมเห็นพระมาก็จะออกจากบ้านมานะครับ จากนั้นก็ออกบิณฑบาตนะครับนี่ ทั้งสายลัดและสายไม่ลัดนะครับ มาถึงกันพอดีเลยนะครับนี่ <laughs> ไม่รู้ว่าสายไหนลัดกันแน่นะครับ เด้อ หลังจากเดินมา 3 กิโลนะครับ ก็มาพักดื่มน้ำนะครับ นี่ฉันน้ำนะครับ เพื่อให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยออกรับบิณฑบาตนะครับ รอความพร้อมของญาติของโยมก่อนนะครับนี่
เฮ้ย ไหนดอก เจ้ามีสปอนเซอร์วะ